วิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา นำเสนอโดยนายรพีพงษ์ พิมพิลา เลขที่ 6 ชั้น ม.5/2 นำเสนอครูธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุณ เนื้อหาที่จะนำเสนอ ความหมายและความสำคัญ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลอุตุนิยมวิทยา เทคโนโลยีที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลอุตุนิยมวิทยา การใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาหมายถึง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศและภูมิอากาศ ซึ่งได้มาจากการสังเกตการวัดและการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ โดยอาศัยเครื่องมือ เช่น สถานีตรวจอากาศ ความสำคัญ ใช้ในการพยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติ สนับสนุนการวางแผนด้านเกษตรกรรม คมนาคม พลังงานและสิ่งแวดล้อม ภาคเกษตรกรรม การวางแผนเพาะปลูกตามฤดูกาล การเตือนภัยฝนแล้งน้ำท่วมและพืชที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ การบริหารจัดการน้ำ ภาคการคมนาคม การพยากรณ์อากาศเพื่อความปลอดภัยการบิน ตรวจสอบพายุ กระแสลมแรง การเดินเรือ ระดับคลื่นลมแรง การขับขี่ทางถนน หมอก ฝนตกหนัก การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การเตือนภัยธรรมชาติ เช่น พายุ น้ำท่วม ไฟป่า การวางแผนรับมือภัยพิบัติ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศ การวิจัยและสิ่งแวดล้อม การศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การวิเคราะห์มลพิษทางอากาศ เช่น PM 2.5 และก๊าซเรือนกระจก การพยากรณ์แนวโน้มภัยพิบัติในอนาคต ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมช่วยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศจากอวกาศ โดยให้ภาพถ่ายของเมฆ อุณหภูมิพื้นผิวโลก ปริมาณน้ำในบรรยากาศ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เรดาร์ตรวจอากาศ เรดาร์อุตุนิยมวิทยาใช้คลื่นไมโครเวฟเพื่อตรวจจับฝน หิมะ ลูกเห็บ และพายุ โดยวิเคราะห์ความเร็วและทิศทางของมวลอากาศ แบบจำลองคอมพิวเตอร์ การพยากรณ์อากาศสมัยใหม่ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่อาศัยข้อมูลจากดาวเทียมและสถานีตรวจอากาศทั่วโลก โดรนและเซ็นเซอร์ โดรนอุตุนิยมวิทยาใช้เก็บข้อมูลสภาพอากาศในพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติ เซ็นเซอร์ IoT ใช้ตรวจจับอุณหภูมิ ความชื้น และสภาพอากาศแบบเรียลไทม์